ผิวหมองคล้ำแห้งขาดน้ำแพ้ง่าย 3 สัญญาณเสียผิวสวยค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่หน้าแทบไม่โดนแดดเลยนะคะ หรือเผลอๆโบ๊ะกันแดดหนามาก แต่ใบหน้าของคุณก็ยังคงหมองคล้ำอยู่ค่ะ หนึ่งในสาเหตุนั้นนะคะ อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าคุณเป็นผิวขาดน้ำค่ะ หรือผิวแห้งแล้วปล่อยให้ระคายเคืองนะคะ บางคนคันเลยค่ะ แล้วก็เป็นแผลแผลก็หายช้ามากค่ะ เหล่านี้ค่ะล้วนเป็นสัญญาณเตือนนะคะ บอกว่าผิวสวยของคุณกำลังจะเสียค่ะ หากคุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้นะคะ หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังก้าวเข้าสู่วัย 40 บวกนะคะ คลิปนี้คุณต้องฟังค่ะ หากคุณสนใจเคล็ดลับความงามและสุขภาพผู้หญิงวัย 40 บวกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ ในอดีตคนนิยมการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวโดยใช้กรดเพื่อให้ตัวเองใบหน้าใสมากขึ้นค่ะ แต่ Trend ความงามในปัจจุบันนะคะ เรานิยมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูและหล่อเลี้ยงเกราะป้องกันผิวของคุณค่ะ แต่เนื่องจากเป็นสิ่งใหม่สำหรับหลายๆคนนะคะทำให้เกิดคำถามที่ว่าเกราะป้องกันผิวนะคะ หรือว่า Skin Barrier คืออะไรค่ะ หากคุณต้องการมีผิวสวยนะคะ Skin Barrier เป็นอีกหนึ่งคำนะคะ ที่คุณควรรู้จักค่ะ Skin Barrier หรือเกราะป้องกันผิวเป็นคำที่ใช้อธิบายผิวหนังชั้นบนสุดของคุณ ซึ่งมีหน้าที่ 2 อย่างนะคะ ก็คือกักเก็บสิ่งดีๆเอาไว้ แล้วก็ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะ โดยให้เซลล์ผิวหน้าของคุณเก็บกักความชุ่มชื้นตามธรรมชาติเอาไว้ค่ะ โดยป้องกันไม่ให้สูญเสียน้ำออกจากผิวหนังค่ะ เมื่อน้ำนะคะไม่ระเหยออกจากผิวคุณไป ผิวของคุณก็จะกลับมาใส ไม่หมองคล้ำนะคะ ผิวไม่แห้งหรือว่าขาดน้ำค่ะอีกทั้งยังช่วยปกป้องอวัยวะภายในร่างกายของคุณจากสารพิษค่ะ เช่นมลพิษ ฝุ่นนะคะ สารเคมีอันตราย หรือว่าแสงแดดค่ะ ดังนั้นเมื่อเกราะป้องกันผิวหน้าของคุณเสียหายหรือถูกทำลาย เขาก็จะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้ตามปกติ ผิวหน้าของคุณก็จะส่งสัญญาณด้วยอาการต่างๆกันค่ะ เช่น ผิวหน้าคุณจะเริ่มหมองคล้ำจากผิวขาดน้ำนะคะ หรือผิวแห้ง มีอาการคันระคายเคืองนะคะ หรือเกิดเป็นผิวแพ้ง่ายได้ค่ะดังนั้นถ้าคุณต้องการแก้ปัญหาผิวหน้าเหล่านี้นะคะ ก็คือคุณจะต้องฟื้นฟู Skin Barrier หรือเกราะป้องกันผิวหน้าของคุณให้กลับมาทำงานเป็นปกติค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยมี 3 วิธีฟื้นฟูผิวเสียให้กลับมาสวยแบบง่ายๆค่ะ 1. เลี่ยงการทำความสะอาดหน้าโดยใช้กรดนะคะ หรือสารขัดผิวที่รุนแรงค่ะ แต่ควรใช้โฟมล้างหน้านะคะ ที่มีค่า pH balance ให้กับผิวของคุณนะคะ และไม่ควรล้างหน้าบ่อยจนเกินไปค่ะ 2. หลีกเลี่ยงการใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะ แต่คุณควรเลือกใช้ facial oil ที่มีส่วนผสมของ squalane rosehip oil หรือ macadamia oil ที่มุ่งพัฒนาเพื่อฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวของคุณโดยตรงค่ะ ถือเป็นการฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่แก้ปัญหาผิวอย่างตรงจุดค่ะ ทำให้คุณได้ผิวใสและใบหน้าที่อ่อนเยาว์กลับมาอย่างรวดเร็วค่ะ 3. ควรเลือกใช้ครีมกันแดดที่สามารถป้องกันทั้งรังสี UV ฝุ่นและมลพิษเพื่อไม่ให้เขาไปทำลายเกราะป้องกันผิวของคุณค่ะ หากผิวของคุณเริ่มส่งสัญญาณผิวแห้ง หมองคล้ำ ขาดน้ำ หรือแพ้ง่ายนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีการดูแล Skin Barrier บนผิวหน้าของคุณค่ะ ด้วยการใช้โฟมล้างหน้าที่คืนความสมดุลให้กับผิว ใช้สกินแคร์ที่คืนความชุ่มชื้นและฟื้นฟูเกราะป้องกันผิวให้กับคุณค่ะ อีกทั้งนะคะ อย่าลืมทาครีมกันแดดที่สามารถปกป้องทั้งรังสี UV มลพิษ และฝุ่นให้กับคุณอีกด้วยค่ะ ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าคุณจะได้คืนผิวสวยของคุณกลับมาอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณสนใจเคล็ดลับความงามและสุขภาพสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ
เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย 40 บวก ปุ้ย PuiFortyUp